ช่องทางติดต่อตุ๊กตุ๊ก family เฟซบุ๊ก ไลน์ เบอร์โทร ตอนนี้ออก มาลอดตลาดเซโนครับ ตลาดสดเซโน จะไปใส่ฝากติดตามด้วยครับ พี่ ของต้อนของกิน หลายครับ พาด ครับมาแล้วครับ พาดมาเล่นบ้านดงบักแง้ว พี่ ยูทูบเบอร์ใหญ่ครับมานำ โอ้น่ะ โอ้หนุ่มใหญ่ใจดี
อยู่ตัว
พี่
ลูกสาวเจ้า
โอ้ยมีแต่ผู้บ่าวหน่อยผู้สาวหน่อย
คือเวลาโทรศัพท์นางงามใหญ่มามาถือ
บอกให้ไปซื้อของ
โอ้น่ะ
เฮ้ย
เฉยอยู่
ยังว่าฝาก
มีแต่ผู้งามๆเด้ครับนี่
หูถูช่างเนี่ยหัวไปใส่ก็มาฝากหลับ
มาเยี่ยมน้องลินลี่ สบายดีน้องลินลี่
สบายดี
นอน
เอาลูกสาวเป็นอย่างลูกชาย
ปลาไปนี้ละ
บ่สบาย
บ่สบายเป็นอย่างไปหาหมอแล้วบ่
จะน้ำท่อมไปนั่น
บ่เป็นไผบ่สบายสองสามมื้อ
ไปเรียนเรียนกรุงเทพอยู่บ่
อืม พี่
อ่าเกี่ยวเขาอย่างเดียว
สาวลินลี่ อันนี้สาวแก้วครับ
ลูกเข้าไปใส่ลูกเข้า
สบายดีสาวแก้ว
สบายดี
เจ้าบ่จะต้มไก่ให้กิน นี่มามาชิมฝีมือต้มไก่ สาวเซโน่ได้ครับนี่ น้ำยืนขึ้นยืนขึ้นเอา นบมันนบน้ำ เออ เอาทุกคนได้ทุกคน ได้ทุกคน ถ้านบน้ำเออ นี่ครับ
เอาแม่เขาแจก
ส่วนไข่ผู้สาวหน่อยน้ำ
เขาแจกเงินเร็ว
เอามาเอา
ฮะ
สมปองไป
เออ
สมปองเนี่ย
ใช่ปะ
มื่อนี่มาบ้าน ดงบักแง้วบ่บ้านนี่ ดงบักแง้ว เซโนครับ พี่ พี่เฮฟวี่พามาเยี่ยมน้องลินลี่ กับ เอฟ ซี ไทย ต้มไก่ครับเมื่อนี้ สาวแก้ว สาวแก้วจะฝากมาฮู โอ้ไก่ตัวบักใหญ่เด้อครับนี่ไก่บ้านอย่างดีเด้อนี่มื้อนี้ต้มไก่บ้าน
ปออะไรเกี่ยว
เครื่องในก็มี
อย่างนั้น
มื้อนี้มาเยี่ยมน้องลินลี่ แต่กี้มาสงกรานต์ เห็นเพิ่นลูกกันใหญ่แล้วเนาะตอนนี้เนาะ เอาจักหน่วยน้องลินลี่เอาจักสิบหน่วยโหลดคนหลายเด้เพื่อมันแซ่บกิน ครับ น้องลินลี่ โชว์ฝีมือทอดไข่นำ ทอดไข่ตำบักหุ่งต้มไก่โอ้เข้ากันเด้ สดร้อนๆครับ แต่เก่าอยู่บ้านผู้ใดแต่งกินนี่ เอื้อยบ่หรือเจ้า
เบิดสอง
เบิดทั้งสองบ่
อืม
พูดครับโอ้ยทอดไข่เป็นแต่กินคักเถอะน้องลินลี่ครับพูดล่ะ ใส่ทั้งผักนำ สาวโบโซฝีมือฝักบักฮุง สาวยังก่อ
แก้ว
แซวสาวแก้วสาวโบประมาณเนาะเหมือนลืม หมู่รุ่นเดียวกันจะบอกครับสาวโบ
บ่
สาวโบก็ได้ลูกหน่อยนึงนะ สาวแก้วจักปีละสาวแก้ว
สิบเจ็ด
อืมโอ้เป็นสาวแล้วเด้อครับ ครับ กินตำบักฮุงครับ มาเยี่ยมบ้านน้องลินลี่ครับพา FC ไทยมาเที่ยว มื้อนี้พี่เฮฟวี่มาคุ้มการเฮ็ดอาหาร
อ๋อจะสิว่าคุ้มตัวเอง
<laughs> มาดูแลการเฮ็ดอาหารครับ มีเมนูหยังแหน่มื้อนี้เบิ่งเบิ่งเด้อ ตำบักหุ่งผู้นี่คุ้มไฟบ่ผู้นี่โว้น่ะจังซั่นแม่เจ้ามาข้าวเดียวไฟแห้งเลยเหรอโอ้
พิเศษมันแบบนี้ได้
ผู้มีเส้นเลยพุ่นน่ะบางหันละจุโลจุโลอยู่บ้านเดือดบ้าน เอาเขี่ยวไก่ซะมันครับพี่ พี่โอ้ ว้ายหลายโพดพุ่นแล้วนะจักหน่วยน่ะเอาสิบหน่วยพ่อ
สิบหน่วย
เออ หลายโพด
นับใหม่ก่อน
พี่ป๊าดบักหอยปังก็มีหอยขมก็มี มาลาวต้องได้กินหอยลาวครับ
กินของลาว
<laughs> มาลาวต้องได้กินหอยลาวพุ่นน่ะ มีจักเมนูเฮานี่ลวกหอย ต้มไก่ ตำหมักหุ่ง ทอดไข่โอ้ตำ สี่อย่างคักเหรอ สี่อย่าง แล้วก็มีเบียร์อีกนิดหน่อยครับพอได้ ม่วนหัวซืน เบียร์
อเล็กนี่เด้อชา
พี่ครับโอ้ยทอดต้มไก่ฮ้อนๆครับต้มไก่บ้านเด้นี่ เปื่อยอยู่เปื่อยอยู่ พูนะ
ทั้งเปื่อยทั้งแซ่บ
พูนะครับ ตำบักฮุงก็ลงแล้วครับพี่ มีตำบักฮุงต้มไก่ ทอดไข่
ต้มหอย
พี่ครับเปิดตำบักฮุงครับ สองจานใหญ่พอดีเนาะ ได้สองจานพอดีครับคุณนะโอ้คือดังดีแท้ดิเปิดเป็นตัวดิ เบียร์เพิ่นบ่แพงเด้ป๋องละเศร้า
ฟ้องอะไรเลย
ป๋องละเศร้าสองหมื่น สองหมื่นกีบเป็นเงินไทยก็ประมาณสี่สิบบาท
โอ้
ถ้ามันอยู่ไทยก็ป๋องละแปดสิบพุ่นเด้ เครื่องต่อเครื่องเลย โอ้ตำบักฮุงครับจานบักใหญ่เลยเอาสองจานเลยเฮา โอ้สีสันเป็นตะกินครับเนาะดูนะ ตำบักฮุงเหลือทอดไข่บ้านนี่ ไผจะทอดไข่ ฮะ สบายดี เป็นจังไดก็บ่สบายเป็นหยังก่อนนี่
ผ่าตัด
ผ่าตัดบ่
โดย
อืมแผลหายแล้วบ่
ก็ยังบ่ทันดี
ผ่าตัดโดนล่ะ
วางทิศสองทิศนี่แหละ
กินข้าวกินน้ำได้ปกติแล้วบ่
ยัง
ได้หยังละต้มไก่น้ำขาวได้จ้ะบ่นี่
กินบ่ได้
เอ้ากินหยังได้ซั่น
กินแต่ข้าว
เจ้าของกินเนี่ย
น่ะ โอ้ว่าอยู่นี่คือ คาร่ำบ่ต้องคาร่ำกินเนาะคนป่วยเนาะ กินข้าวละล่ะโอ้เนาะเอาหายไปไว้เด้อ
โดย
นี่นะครับแม่น้องลินลี่เด้อครับนี่ โอ้ครับ ลวกหอยเด้อครับนี่ หอย คือเสียงดีแต่สองถ้วยโลดบ่ อืมดูนะทั้งหอยโข่งหอยขม <coughs> ไปเก็บเอาบ่นี่ลินลี่ หรือซื้อ
ที่เคย
อ๋อ
คืน
โอ้
เรียนรับจ้างเพิ่น
ดีครับ โอ้ จวดเลยเด้อครับน้องลินลี่ ทอดไข่ สู้ฝีมือทอดไข่ครับโอ้
บ่อาบ
จักหน่วยก็ลินลี่ดิ
สิบหน่อย
สิบหน่วยปาดเอาซ่อนน้อยมาให้เพิ่นน้ำแน่พริกสองอัน เอาซ่อนน้อยมาอันหนึงนะ
ตะหลิวก็ว่ามีนะ
เออ
มันคือตะหลิว
โอ้บ่แม่นน้อยๆเด้อครับนี่
เนี่ยนะ
เออ สี่เมนูปานนี้ครับ คากเลยกำลังหิวข้าวเลยนี่
เอาตัวไหล
ใครแน่คนหลายมันเฮ็ดแล้วไว้เนาะ ผู้นั้นจับนั่นผู้นั้นจับนั่นกันแล้วครับ อืม
คนอยากหลายนี่
อืม
เป็นอย่างกันแล้ว โอ้ย
โอ้งามเลยนี่อย่าให้ใหม่เด้องามปานนี้ โอ้แตกดีตัวละ
เป็นใหม่เลยวะ
ฝีมืออยู่เด้อครับนี่ ฝีมืออยู่เด้อโอ้หอมตัวนี้ ไข่นี่แล้วจะแซ่บก็ซั่น ก็ตำบักหุ่งฮ้อนๆเนาะ มีแต่แนวกินข้าวกันเด้อมัน พี่ เพิ่นแน่เพิ่นทอดไข่นี่
เนี่ยกับข้าวเอ้ย
เป็นตะกินคัก
กับข้าวใช่ไหมนี่กับข้าวอีสานบ้านเราเลยนะนี่ นะ
เด็กมุนไง
เออบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังพุ่นน่ะ
ข้าว
สองจานเลยครับ
นี่ไง สาว กำลังทอดพี่พี่ไปทั่ว
เอา แล้วล่ะเด้อครับบาดนี้ โอ้มีหยังแน่ก็เฮานี่พุ่นน่ะ
หลายอย่าง
ต้มแกะต้มหอยต้มไก่ตำบักหุ่ง ทอดไข่ครับไปบาดนี้ยกเลยเฮา เตรียมเสิร์ฟแล้วครับบาด รวดเร็วทันใจ แม่ครัวเพิ่นโอ้ผ้านี่ลงมือเลยเด้ครับเป็นไดแซ่บบ่
แซ่บแซ่บ
พุ่นนะครับปาดเอาเลยบักลาเด้อ เต็มที่เลยเด้อ พุ่นน่ะ
ได้
ปีกซีนมาซีนมาหลายที่ยัง
เรากินบ่ได้
เออว่าปิ่งกิน
ยังกินบ่ได้
เออเออ ยังซิมบ่ได้ได้แต่ข้าวละลาเพิ่นว่า
กินได้แต่ข้าวเจ้า พวกอันน้ำ
โอ้มักแต่หอยซื้อเมื่อยแม่ว่าไงวะ
พี่ครับ อ่ะน้องลิลลี่ส่วนเนี่ย
ใส่หอยนะ
มาได้กินข้าว
เอาน้องแก้วส่วนเนี่ย
ใส่หอยนะ
มาได้กินข้าว
ครับผมเปิด
ใส่หอยใส่หอยโขง หอยเองเหรอ
เอาพี่เฮฟวี่ส่วนเนี่ย
เอาอย่างเอาจุก
แหม่หอยที่ไอว่านะ
นี่ครับลุยเลยเด้ครับแซ่บบ่อันไหนแซ่บพี่เฮฟวี่ เจ้ามักหยังอยู่นี่
มักหอย
มักบักหอย
มักหอยมักหอย
เพิ่นมักหอยลาวเด้ครับเพิ่นมาลาวกินหอยลาวเด้
บอกให้เอาไป
มักจูบหอย
เพิ่น โอ้ อ่ะลงมือเราเด้อครับ เอาจะขออนุญาตกินข้าวเจ้ากันเด้อครับผม
ร้อยอ่ะ
เดี๋ยวจึงมาคุยกันใหม่
รอบเปิดงาน
อ่า อ่าสองคนยิ้มไหมนะสองคน
เอา
อ่าน้องลิลลี่กับน้องแก้วยิ้มไหมนะ
โอ้ยกินข้าวกันแป๊บนึง
เออ
อันนี้กินเขาว่าโอ้เงินจะสองหมื่นอยู่
เอามามามาเสื้อมันโอ้ยพูดมา
ผู้ใดนี่ นี่บอสโบ
โอ้ยสวัสดีค่ะ
สบายดี
เสียมได้ไหน
นี่ครับ
เว้ย
น้องโบผู้สาวบ้านใดก่อนนี่
สาวบ้านนาสโนจ้า
สาวบ้านนาสนุน มันคือไปเบียดเป็นคักแท้พูดนี่ ฮะ
เสื่อม
สาวบ้านนาสนุนไปเห็นเพิ่นเมื่อนั้นบุญเลย สงกรานต์
สงกรานต์
อืม
นี่บ่แรมเก้าซีนี่
ยังงามคือเก่าครับ
หุ่นแมน
น้องเจ้าใส่รักได้คือมีลูกคืน
ละเก้า
อ้าว แล้วเดียวกันคือ
โอ้บ่คิดว่าสิได้มาพ้อกันอีกมื้อนี้
อืม
เอาห้องเฮาคือรักเก่าคือบ่มีอะไรวะเอามีอีหลีบ่บ่แล้ว
เอามีก็จะมาเสื่อม
อืมเลี้ยงเบียร์เพิ่นนำ
เจ้าเติมจักบาทคือเฮาเบิดเงินเบิดเบิดบ่วะ
กินเบียร์ได้หรอบ่เจ้า
กินได้แล้ว
บ่เฮาคือเน็ตเบิดบ่
อืม
ห้องเฮาอายเบิดเบิดบ่
บ่บ่ได้เบิดของเจ้าบ่มีคืนเฉยๆ
เอ้า